ทีเด็ดมันอยู่นี่พี่น้อง โอ้ ไส้พุงมันนี่แหละ ทีเด็ดมันพี่น้อง ทีเด็ดไส้พุง อ่ะ เอามาจุ่ม โอ้ ไส้ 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 ผมว่าลวกกันแล้วนี่ ไส้ ผมว่านี่ละลวกกันแล้วนี่เนี่ย โอ้ โอ้ เอาลงนี่เลยดีกว่า นี่ไส้ ไส้ปลาข่อพี่น้อง เอ้ย บ่ได้ลงโดนเลยนี่ ซ้ำลวกเลยล่ะเนี่ย มา บรรยากาศเสียงไก่ขัน ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับ พ้อกับผม อิแอบแซบนะครับ มื้อนี้มากับบรรยากาศนั่งใต้ต้นฮ่มม่วงพี่น้อง ได้ของแซ่บมาฝาก เป็นของโปรดผมเลยพี่น้องนี่ อยากให้พี่น้องได้แซ่บนำนะครับ เป็นปลาช่อนลวกจิ้ม หรือว่าปลาข่อบ้านเฮาพี่น้อง เป็นปลาข่อนา ปลาช่อนนานะครับ นี่ครับ เอามาลวกจิ้มนะพี่น้อง ได้กิน นี่ เอามาลวกจิ้มกินกัน แจ่ว เป็นแจ่วอันนี้พี่น้อง แจ่วน้ำมะขามเปียกนะครับ ข้นๆเลย มา มาพี่น้องมา ครับ แต่ก่อนที่แซ่บก็ขออนุญาตพี่น้องแก้คาวหน่อยเด้อ เป็นเมนูกับแกล้มเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เข้ากันเลยกับบรรยากาศลมวอยๆ ขออนุญาตพี่น้อง ขออนุญาตแก้คาวครับ โอ้ มา มาพี่น้องมา โอ้ นี่ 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 เนื้อแน่นๆเลยเด้อพี่น้อง เอ้ย มาเนื้อแน่นๆเลย เอาจุ่มลงไปก่อน เห็นบ่พี่น้อง เอียงให้พี่น้องได้เห็นนำ ใส่ละบัดนี้ โอ้ นี่เอา โอ้ อ่ะ พี่น้อง นี่ โอ้ย นี่ละ ปลาข่อลวกจิ้ม นี่ โอ้ย ลวกจุ่มมะขามเปียก น้ำพริกมะขามเปียก อย่างนั้น เดี๋ยวผมจุ่มไปนำ แล้วก็เอาลงต้มไปนำ มื่น โอ้ ยังเอาท่าพี่น้อง แต่ว่าที่เด็ดนี่พี่น้อง ที่เด็ดนี่ ตักก่อน ที่เด็ดพี่เด็ดพี่น้อง ถ้ากินปลาข่อบ่ได้กินไส้นี่ เขาว่าบ่ได้กินปลาเด้ ปลาข่อปลาช่อนบ้านเฮาเนี่ย นี่ ที่เด็ดมันอยู่นี่พี่น้อง โอ้ ไส้พุงมันนี่แหละ ที่เด็ดมันพี่น้อง ที่เด็ดไส้พุง อ่ะ เอามาจุ่ม อ่ะ จุ่มไว้ก่อนพี่น้อง นี่ เอากันมาลุยปลากันต่อ มาแน่นๆ เลยพี่น้อง เอา มาลุยปลากันต่อ โอ้ย มาพี่น้อง แจ่วอย่างแซ่บ แจ่วน้ำมะขามเปียกพี่น้อง ฮ้อน ตักน้ำมาใส่ซด ไฟบ่ค่อยลุกพี่น้อง เมนูนี้มันต้องกินไปเย็นไปเด็ดเนาะ โอ้ แต่เนื้อยังแน่นครับ มา เนื้อยังแน่น จุ่ม จุ่มลงไป จุ่มลงไป จุ่มลงไปแล้วก็มาจุ่มกับแจ่วบัดนี้ โอ้ ทีเด็ดเลยพี่น้อง โอ้โห เอาผักลงนำ เมืองอีหลงผมพี่น้อง เลี้ยงแต่น้อยมันหลงแม่มา นี่มันใหญ่ล่ะไข่ไปสองรอบล่ะ อะ หลงอยากกินน้ำ ลงไปหลง เนี่ยอย่างนั้น มาจุ่มมาจุ่มมาจุ่ม เนื้อยังเด้งพี่น้องมึงโอ้โห เสียทีมันห่อน <laughs> แต่มันห่อนมันก็แสบพี่น้องแต่เมื่อกี้นอนห่อนจังซี่บ่แสบเลยนี่ มา ผมต้มลงไปน้ำด้วยพี่น้องต้มไปน้ำ กระแสมันสิซ่า เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมันสิซ่าบ่ทันกิน จุ่มน้ำต้มน้ำ โอ้ ทีเด็ดเลยพี่น้องเอ้ย มาเอาที่เอาลงก่อนตัวใดลงก่อนลงหลังเนาะพี่น้องบัดนี้ นี่ละมั้ง จุ่มไปก่อนพี่น้อง โอ้เริ่มเลย พอกินผักเข้าไปอ่ะ ที่มันหอนมันสวย <laughs> กินหลงเลยมั่วละพี่น้อง เอาไว้ก่อน เอาพี่น้องเดี๋ยวผมยังสิดีกว่า มันห่อนเดี๋ยวพี่น้องว่าโอ้ย ห่อนกับหัวมันห่อนอยู่ดอกตักให้มันเย็นก่อน เอาผักมานำพี่น้อง เออนี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่คือเรากินชาบูกิน อันนี้แหละโอ้ยเข้าทางเลยบัดนี้ หวานเก่า เดี๋ยวพี่น้องว่าเห็นไข่อยู่ เดี๋ยวสิถามว่าไข่มันหยัง เอาหลงจัดการ <coughs> พี่น้องว่าเห็นไข่อยู่ เอา จุ่ม พี่น้องว่าเห็นไข่อยู่แล้วแต่ว่าไข่มันหยัง แล้วก็จุ่ม แล้วก็ลงไปน้ำ <coughs> บ่แซ่บบ่ส่วนมากินนะพี่น้องเด้อ มาตัวนี้ยำได้ละ กินมันห่อนอยู่ เดี๋ยวผมแบ่งอีหลงก่อน เอาหลง พี่น้อง ลงมาอีกแล้ว เอาบ่เลือดพี่น้อง กลางกับมีแล้ว เอาแบบสุกให้อีหลงมันมาไว เอาสดๆให้อีหลงกันพี่น้อง เนี่ย อารมณ์ เอ้า เห็นไหมพี่น้อง เอ้า น้ำขึ้นนิ่งกันเนาะ มันถึงเวลาแล้วพี่น้อง นี่พี่น้องใส่ โอ้ ใส่ ผมว่าลวกกันแล้วนี่ ใส่เพราะว่านี่ละลวกกันแล้วนี่เนี่ย โอ้ โอ้ เอาลงนี่เลยดีกว่า นี่ใส่ปลาข่อพี่น้อง เอ้ย บ่ได้ลงโดนเลยนี่ ซ้ำลวกเลยล่ะเนี่ย มา บรรยากาศเสียงไก่ขัน โอ้ ฮ้อน แต่นอกจากสิใส่ก็ใส่ไข่ไป เอ้า ใส่ไปยังแซ่บ ขมลำ โอ้ น้ำตาไหลเลยพี่น้อง คันบ่กินฮ้อนๆ ก็บ่แซ่บ เอาพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน มื้อนี้จัดเป็น ปลาช่อนลวกจิ้มนะครับ ปลาข่อ เดี๋ยวผมจะนั่ง มันเป็นเมนูกับแกล้มพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาบรรยากาศนำ เอาอรรถรสอาหารนำ เอารสชาติอาหารนำพี่น้อง นะ กับพี่น้องกับซ้ำนี่ก่อนนะครับ ผมสิจัดหลังไปอีก ครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจและขอบคุณทุกคอมเมนต์ โอ้ น้ำตาไหลเลย มันฮ้อนพี่น้อง <laughs> ลวกปาก โอ้ แต่ว่าแซ่บ ฮ้อนๆ น่ะแซ่บ ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้นะ คลิปลวกจิ้มปลาช่อนนะครับ เป็นปลาช่อนนานะ ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ เดี๋ยวผมสิหาคลิปดีๆ นำเสนอให้พี่น้องได้รับชมนำนะครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ